อ่ะ อี พี ที่สิบเอ็ดนะครับผมเนาะก็ทักทาย เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมสำหรับใครที่ตามสูตรลับนำโชคอยู่เนาะ อี พี ที่สิบเอ็ดมาสรุปล่างนะหลังจากที่เราพัฒนาออกไปเนาะ งวดก่อนเราพัฒนา ศูนย์เจ็ดศูนย์สอง แล้วก็ล่าสุด เก้าห้าเก้าหนึ่ง โอ้โหยกเก้า ห้าสี่ เก้าห้า เก้าหนึ่ง อ่าก็มีตัวเด่นมา เก้ากับห้านะครับเก้ามาเยอะเหลือเกิน รอบก่อน ศูนย์เจ็ดศูนย์สอง ท่านดูยากนะถ้าดูจากสอง สองงวดนี้แต่ถ้าดูงวดหลังก็จะมีเก้าที่มันส่งมาแบบ เออให้เน้นๆหน่อยแต่รอบนี้นะล่างนะ จะสรุปอะไรดีก็มาดูหลักสิบก่อน หลักสิบถ้าเป็นสูตรเต็มนะที่ผมทำดูตอนนี้ เนาะสูตรเต็มหลักสิบจะประกอบไปด้วยนะ สรุปล่างเนาะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองอันนี้คือชุดเต็มที่ยังไม่ได้ตัดนะครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองส่วนหลักหน่วยจะตกที่ เอ่อเลขนี้ครับ สี่ หก แปด เจ็ดนะลืมเจ็ด สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับก็ตัวเลข อาจจะเยอะนะ เจ็ดตัวแต่เมื่อมาจับกับแต้มอันนี้คือชุดเต็มคือ ผมไม่ได้ทำสูตรให้ดูนะครับเพราะว่าโอ้โหบางคนบอกเยอะนะครับอาจจะเยอะเพราะว่าเยอะกว่าสูตรเต็มบนอีกเต็มบนผม เท่าไหร่สามสิบหกชุดอันนี้เต็มล่างก็คือหลักสิบทีนี้ผมจะต้องมาเน้นประกบกับตัวเด่นนะครับผมลงประกอบเพื่อจะสรุปเป็นชุดเด่นนะครับหลักหน่วยจะตกที่ สี่ หก แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่งส่วนแต้มนะแต้มล่างรอบนี้ ตกที่แต้ม เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับแต้มล่าง เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ สำหรับชุดล่างชุดสรุปเน้นล่างแล้วก็จะมีชุดวัดใจให้แล้วก็วิ่งล่างให้นะสำหรับเรานี้ทีนี้ผมจะไม่จับหมดนะ ผมจะมาจับ เอาหลักสิบมาจับเพราะหลักหน่วยมันเยอะเอาหลักสิบมาจับแล้วก็จับกับแต้ม ถ้าเจ็ดมาเจ็ดอะไรที่เด่น นะเจ็ดสี่ ถ้าเจ็ดสี่ได้ไหมแต้มอะไรแต้มหนึ่งได้ครับ นี่หมายถึงถ้าเจ็ดก่อนนะครับ ถ้าเจ็ด ก็จะเป็น เจ็ดสี่ อ่าได้ เจ็ดหกแต้มสาม เจ็ดแปดแต้มห้าเจ็ดเจ็ดแต้มสี่เจ็ดเก้าแต้มหก เจ็ดศูนย์ได้ครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งล่ะได้ครับตกแต้มอะไรแต้มแปด อ่ะถ้าเจ็ดมาจะจับได้แค่สามชุดก็คือเจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะครับอ่าอันนี้ตัดจากแต้มแล้วนะตัดกับแต้มเนี่ยตัวนี้นะครับเทียบกันแล้วนะครับ ถ้าแปด แปดมาจะจับได้ยังไงนะครับถ้าแปด แปดสี่แต้มสองแปดหก แต้มสี่ แปดแปด แต้มหกแปดเจ็ดแต้มห้าไม่มี แปดเก้าได้ไหมได้ครับ แต้มเจ็ดแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดศูนย์แต้มแปดแต้มเก้าได้ครับ ถ้าแปดจะจับได้ก็คือตามแต้มก็คือ แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่งนะครับส่วนถ้าหลักสิบมาที่เก้านะครับ เก้า ถ้าหลักสิบ ขยายหน่อยเออนี่จะได้ดูเต็มๆนะครับ ถ้าหลักสิบมาที่เก้านะครับ จะมาได้ก็คือ เก้าแปด เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งครับ เนาะ เก้าสี่ไม่ได้เก้าหกก็ไม่ตกแต้ม เนาะเก้าแปดได้ เก้าเจ็ดแต้มหกไม่ได้นะครับเนี่ยก็จะได้แค่ตรงแปดถึงหนึ่งอ่ะถ้าศูนย์มาศูนย์อะไรก็จะเลื่อยไล่แต่ศูนย์เจ็ดเนาะได้นะครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์นี่จะจับได้เยอะหน่อยนะครับ แต่ถ้าหนึ่งมานะครับหนึ่งมา จะจับได้ก็คือหนึ่งสี่ไม่ได้หนึ่งหกได้ครับ หนึ่งจับได้เยอะเหมือนกันนะครับ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งศูนย์ อันนี้ตับจับจากแต้มนะครับทีนี้ถ้าสอง ถ้าสองจะจับได้ก็คือ สองสี่ไม่ได้ครับ สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้านะครับได้แค่นี้ อ่ะอันนี้คือเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับก็คือจับจากแต้มชุดเต็มก็ได้ประมาณนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ชุดตรงนะครับ ยี่สิบสี่ชุด ตรงนะครับ ล่างนะถ้าจับจากแต้มนะครับ มันจะได้แบบนี้ อันนี้พูดถึงว่า มาตัดกับแต้มแล้วนะครับจะได้ยี่สิบสี่ชุดตรง ตัดกับแต้มเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะ ทีนี้มุม ผมจะเทียบสูตรนะครับอย่างสูตรพวกนี้ เทียบให้ดูก่อนที่จะไปเอาตัวเน้นนะครับสูตรนี้นะครับสามสูตรนี้สี่ ห้า สี่ ห้า แล้วก็มีหกแต่ชนที่สี่ ห้านะสามสูตรนี้มีงวดนี้ที่ไม่ชน ที่ตัวชนไม่มาก็มาที่ตัวนี้นะครับ ห้า แปดมันมีสี่ ห้า หกอันนี้สี่ ห้า เก้า สี่ ห้า หกตัวเลขก็อยู่ประมาณเนี้ย นะวันนั้นผมจับให้เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกแต่เมื่อเทียบกับ ตรงนี้แล้วมีไหมมีก็จะมีศูนย์อะไรไม่มีเลยนะครับศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หกไม่มี เนาะก็น่าจะตัดออกไปไม่ชนแต้มนะ หนึ่ง สี่ก็ไม่ชนหนึ่ง ห้าก็ไม่ชนหนึ่ง หกได้ตัวเดียว เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด หกมีไหมเจ็ด หกไม่ชนแต้มครับแต้มสาม นะครับก็จะไม่ได้ มาดูเด่นล่างสูตรนี้เด่นล่างสูตรนี้ก็คือสองสูตรที่งวดก่อนมาทั้งสองสูตรนะครับก็คือมาสูตรละตัวนะครับ มาสูตรละตัวเขาเข้าไปที่ <coughs> รอบที่แล้วสูตรฝั่งนี้เข้าที่เลขแปด สูตรฝั่งนี้เข้าที่เลขห้าแต่รอบนี้รอบที่แล้วหกชนแต่ไม่มาแต่รอบนี้ชนที่เจ็ดเหมือนกันนะครับชนที่เจ็ด นะชนที่เจ็ดจะมาไหมปกติมันเป็นสูตรชนแล้วมานะครับ แต่ถ้าไม่ชน ไม่จับชนมันก็จะ เอาชนแล้วไม่มามันก็จะจับคู่ได้หก เจ็ด หก ศูนย์ หก หนึ่งอะไรเจ็ด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด ศูนย์ แปด หนึ่งนะรอบนี้สองตัวล่างนะมันก็จะต้องมีหก เจ็ด แปดนะครับหก เจ็ด แปดเนี่ยสามตัวถ้าชนที่เจ็ดก็ไปเน้นที่เจ็ดก่อน อย่างตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูอะไรอีก เนี่ยล่างสูตรนี้ก็มีสี่ ห้า สี่ ห้า หก แต่เมื่อกี้จับไม่มีเจ็ด ห้านะครับ <laughs> อ่ะทีนี้มาดูเทียบกับตรงนี้ก็คือสถิติวันศุกร์นะสถิติวันศุกร์ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่า วันศุกร์ยังไงก็ต้องเน้นไปที่เจ็ด แปด เก้ามีรอบเดียวที่ไม่มีเจ็ด แปด เก้าตรงนี้มาก็คืองวดที่ออก เอ่อศูนย์ สี่ สี่แล้วก็สาม สองนะนอกนั้นก็คือเจ็ด แปด เก้ามีหมดครับไล่ตั้งแต่ในปีหกห้าเห็นไหมผมเน้นไว้แล้วว่าเจ็ด แปด เก้ายังไงก็ต้องมาที่ สถิติวันศุกร์เขาเดินนะครับเจ็ด แปด เก้าอันนี้แปดกับเก้าอันนี้เจ็ด นะครับเพราะว่าออกเจ็ด สองนี่ อันนี้ก็เจ็ด แปด เก้ามาหมดเลยนะครับเจ็ด แปด เก้า หนึ่ง อันนี้อะไร นี่ก็เก้ากับเจ็ด เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง นะครับ นี่เก้า ห้า มีเก้านะครับเจ็ด เก้านะครับมีทั้งเจ็ดทั้งเก้า อันนี้ล่ะ โอ้เจ็ด เจ็ดหกสองแปดมีแปดนะครับเจ็ดแปด เนี่ยมีงวดนี้ก็คือ ปีนั้นมาออกอายุกับพศเกิดผมตัวกลับ <laughs> ศูนย์สี่สี่สามสองไม่มีเจ็ดแปดเก้ารอบเดียวแหละแต่หลังจากนั้นวันศุกร์ ยังไงก็ต้องมาครับสถิติมีไว้ ให้ตามไม่ใช่มีไว้ทำลายนะ <laughs> สถิติมีไว้ให้ นะวิเคราะห์นะก็คือ สูตรนี้มันได้เด่นเก้าศูนย์มาเก้าบนนะครับก็คือออกเจ็ดเก้าอีกแล้วโอ้โหเลขอะไรจะมาแต่เจ็ดเก้า เจ็ดเก้านะ งงมากนะตัวเดียวเนี่ยเจ็ดเก้านะ เจ็ดเก้าครับนี่ ก็คือเก้ามาเจ็ดมานะไม่มีแปด แล้วก็ ตรงนี้อะไร เจ็ดกับแปดสูตรนี้เจ็ดกับแปดส่วนมากจะติดที่บนมาได้ทั้งหลักสิบหน่วยร้อย นะครับนะเจ็ดแปดมันมีงวดเดียวที่ไม่มาก็คืองวดที่ได้สี่ห้าแล้วก็เจ็ดแปดรอบนั้นก็คือหลุดสี่ห้าไม่มี เจ็ดแปดแต่ล่าสุดกลับเข้ามาเดินเนาะเจ็ดแปดคือ ยังไงเจ็ดแปดเก้าเราต้องจับไว้เลยบนล่างนะครับยังไงก็ต้องมีเจ็ดแปดเก้าเพราะฉะนั้นผมจะเน้นเจ็ดแปดเก้าเป็นหลักทีนี้มาดูสูตรล่างนะครับสูตรล่างผมทำ ขึ้นมาสี่สูตรนะตอนนี้ สี่สูตรล่างมันชนไปที่ <coughs> เจ็ดกับศูนย์ครับ นะวิ่งล่างรอบนี้นะครับ ผมได้เด่นที่ยังไงก็ต้องเอาเจ็ดกับศูนย์ไปจับเพราะฉะนั้น ล่างรอบนี้นะผมอยากผมให้เด่นไปที่หลักเจ็ด แล้วก็หลักศูนย์ครับ มองเจ็ดกับศูนย์ครับ สองตัวนี้ นะครับก็คือมองที่ หลักสิบเนี่ยเป็นหลักเจ็ดกับศูนย์ นะครับ เน้นที่มีเจ็ดกับศูนย์เออ เพราะว่าวิ่งล่างรอบนี้ผมให้วิ่งเจ็ดยังไงก็ต้องฟันเจ็ดอ่ะ มันเด่นจริงๆครับวิ่งล่างชนกันที่ ผมทำสูตรชนขึ้นมารอบที่แล้วถ้าเป็นสูตรนี้ จับชนสองสูตรมันได้ห้า อีกสองสูตรชนกันได้แปดก็คือห้าแปดอันนี้ผมเพิ่งทำขึ้นมาแต่รอบนี้ลองทำขึ้นมาปุ๊บเอาสี่สูตรแล้วก็สองสูตรประกอบกันอีกสองสูตรประกอบกับอีกสูตรหนึ่งก็ รอบนี้มันได้หกเจ็ดแปดสูตรหนึ่ง ได้เจ็ดศูนย์อีก อ่าตัวประกบอีกเพราะฉะนั้นมันก็เด่นล่างที่ ผมฟันให้เลยวิ่งล่างผมให้ที่เจ็ด รองศูนย์ครับ เน้นให้เจ็ดวิ่งล่างนะใครจะนำไปวิ่ง วิ่งล่างยังไงก็ต้องเจ็ดเพราะว่ารอบก่อนก็คือสองตัวล่างออก ศูนย์เจ็ดศูนย์สองนะอาจจะมองตัวนี้ไว้หน่อยนะครับ วิ่งล่างผมฟันที่เจ็ด นะครับวิ่งล่าง นะฟันที่เจ็ดรองที่ศูนย์ครับ ตัวรองผมเลขศูนย์ครับ วิ่งล่างยังไงก็ต้องเจ็ดชนกันนะครับสี่สูตรชนกันที่เจ็ดตัวเดียวนะครับหก เจ็ด แปดกับเจ็ดกับศูนย์เพราะฉะนั้นมันก็ชนที่เจ็ด อ่าทีนี้มาชุดดูชุดเด่นว่าน่าจะมองชุดไหนบ้างก็คือ เนี่ยดังสูตรที่ผมบอกว่ามันมันสี่ห้า สี่ห้าในสูตรนี้มันอาจเพิ่งจะเดินสี่ห้างวดนะแต่แต่มันก็มานะครับหนึ่ง สอง หกเห็นไหม อันนี้ผมทำดูหนึ่ง สอง หกมันก็มานี่หก สามเนาะอันนี้สี่ ห้า หก เนี่ยแปด เก้า ศูนย์อันนี้ห้า หก ศูนย์ก็มาแปด ห้า อันนี้ก็สี่ ห้า หก สี่ ห้า เก้านะครับก็ชนกันที่สี่ ห้านะครับสี่ ห้าเพราะฉะนั้นผมก็ว่าสี่กับห้าก็น่าจะมานะใครดับไม่รู้แต่ผมเด่นนะครับรอบนี้ถ้าจับจากแต้มเจ็ดวิ่งเจ็ดอัดเจ็ดตัวเดียวผมให้เจ็ด ตัวแรกครับรอบนี้ยังไงก็ต้องเจ็ดครับ เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งครับตามนี้เลยครับเจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ตัวรองนะครับ <coughs> ตัวรองวิ่งที่ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 หนึ่ง นะครับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งก็ระวังศูนย์ หนึ่งด้วยเออเลขแบบไม่ไม่มีใครมองนะครับเกิดมาตัวนี้หลายคนจับตามองที่เก้าที่อะไรประมาณนั้นเออศูนย์ หนึ่งอาจจะมีนัยยะอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเด่นที่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 หนึ่งครับ สองตัวล่างชุดตรงครับเจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดได้ครับ นะ เจ็ด หนึ่งไม่มาหนึ่ง เจ็ดได้ไหมได้หนึ่ง เจ็ดก็มาได้ถ้าเพราะฉะนั้นแต่ผมก็เน้นเจ็ดอยู่แล้วนี่มาก็ตัวกลับเจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดได้ครับ เออ แต่สายเจ็ดกับสายศูนย์หน้ามองเจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดเป็นตัวกลับครับ หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งมาได้ไหมมาได้หมด หลักสิบมันชนกันอยู่นะครับแต่ถ้าเน้นตรงนี้ อืมน่ามองเจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์เป็นก็ตัวกลับเหมือนกันเจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดก็โอเค นะครับก็กลับตัวได้ด้วยครับเจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดกลับตัวด้วยครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์กลับตัวด้วยครับ นอกนั้น ไม่น่ามองรอบนี้ผมฟันเจ็ดถ้าสูตรไม่หลุด คิดว่ายังไงเจ็ดก็ต้องมานะครับ วัดใจวันนี้ผมวัดใจอะไร ผมชอบ วัดใจที่ เจ็ด สี่ครับ นะ เจ็ด สี่ ก็คือยังไงก็ต้องมีเจ็ดแล้ววะเออเจ็ดนะ ล่างผมยังไงก็ต้องมีเจ็ดนะครับ เพราะว่าสูตรนี้มันได้สี่ ห้า เก้า นะสี่ ห้าอันนี้รอบก่อนหลุดตัวนี้แต่รอบนี้ก็คือเนี่ยเด่นมันก็ต้องมาตัวหนึ่งสี่ ห้า หก นี่ก็คือสี่กับห้า เจ็ด ห้าผมไม่ ตอนแรกผมก็มองที่ห้านะหรือลาวมันจะลาวมันส่งมาแต่หลักหน่วยผมไม่มีเจ็ด ห้า ถ้าใครจะกันนะ ล่างจากสูตรเจ็ด ห้านี่มันเด่นสี่ ห้าเนาะตัวเดียวก็ อืม แต่ไม่ชนแต้มนะ ไม่ชนแต้มนะ ใครจะกันเจ็ดห้าไว้หน่อยก็ได้นะแต่ผมเน้นเจ็ดสี่เม็ดเดียวเนาะถ้าเม็ดเดียวเจ็ดสี่ เออ เจ็ดสี่วินวินนะถ้าสูตรนี้มาเนาะ ถ้าเจ็ดอ่ะเพราะว่าอันนี้อันนี้ก็ต้องมีเจ็ดผ่านอันนี้ก็ต้องมีสูตรหนึ่งที่มาเพราะว่าสถิติการเดินมันเดินมาคู่กันนะครับ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งถ้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่ห้าหลุดเพราะฉะนั้นเจ็ดสี่น่ามองที่สุดนะครับ นะอันนี้คือยี่สิบสี่ชุดตรงนะจะกันเจ็ดห้าไว้หน่อยก็ได้นะครับ ใครจะไปกันเจ็ดห้าแต่แต้มไม่ไม่โดนนะเจ็ดห้า นะครับจากสูตรนี้ใครจะกันเจ็ดห้าได้ครับ <laughs> ก็คือเหมือนกลัวลาวจะมานะครับยี่สิบสี่ชุดตรงก็มีที่ตรงนี้เจ็ดสี่ ให้กัน กันเจ็ดห้าจากลาวก็แล้วกันตัวนี้ กันนะไม่ชนแต้มนะแต้มสองไม่มีนะครับ กันเจ็ดห้า เออ ใครชอบนะผมผมให้กันนะแต่อันนี้คือชุดเต็มผมไม่ได้บอกให้เลือกหมดนะก็คือไปเลือกไอ้ ตัวที่เด่นนะครับ วัดใจผมวัดใจที่เจ็ดสี่เม็ดเดียวนะครับ วัดใจเจ็ดสี่ นะครับให้เจ็ดสี่เม็ดเดียวครับ นะครับวัดใจเจ็ดสี่ รองที่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งครับ รองที่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง ระวังศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ระวังศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า เนาะ ก็ถ้าระวัง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้าก็แล้วกันเนาะเพราะว่ามัน ลาวพัฒนามีเก้ามา หนึ่งเก้าไหม มันไม่เด่นอ่ะมันเด่นเจ็ด ถ้ามาเจ็ดเก้านี่สูตรผมไม่มีมีไหมไม่มี ระวังศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าอ่ะผมให้แบบนี้นะครับก็ถ้าใครชอบก็โอเคนะเพราะว่ามันเด่นที่ ศูนย์ ศูนย์กับเจ็ด เจ็ดกับศูนย์นะครับ นะวัดใจเจ็ดสี่ตัวรองชอบเจ็ดศูนย์หน่อยนะครับก็ระวังเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งหน่อยนะครับตัวรองลงมานะก็ให้เทตามนี้นะเจ็ดห้าท่านเน้นจริงๆก็คือเจ็ดสี่ เจ็ดห้านี่ตัวกันนี่ไม่รู้ใครจะอยากชอบถ้ามันติดมาเพราะมันมีลาวพัฒนาแต่ก็ไม่แน่ห้าอาจจะขึ้นบนนะครับรอบนี้วิ่งล่างผมฟันที่เจ็ด วิ่งล่างเจ็ด ฟันตัวนี้ครับ ฟันเจ็ดรองศูนย์ครับ วัดใจชุดเดียวฟันที่ เจ็ดสี่ครับ เนาะ เพราะว่าสูตรจะได้วินวินกัน อ่ะผมดูทำไมมันต้องวินวิน เนี่ยมันมีสี่ห้าสี่ห้าหกอ่ะเออถ้ามันเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแล้วไม่ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งอะไรไม่โอเคนะครับมันไม่โอเค สูตรมันมันต้องหลุดพวกนี้มันหลุดแต่ตอนนี้สถิติมันเดินมาคู่กันอยู่สี่ห้าหกสี่ห้าเก้าอะไรเนี่ยอันนี้ก็สี่ห้าหกก็ฉะนั้นก็สี่ห้า ห้า ดันไม่ชนแต้ม นะครับแล้วก็หลักหน่วยผมไม่มีห้าด้วยก็จะมีหก ข้ามไปตรงนี้สี่หกแปดเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองคือหลักสิบ นี่เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งคือแต้ม นะครับเพราะฉะนั้นผมฟันให้ ชุดเดียววัดใจเจ็ดสี่แข็งๆครับผม นะสำหรับ สรุปล่างสองพฤษภาคมหกแปดนะครับสำหรับชุดวัดใจนะครับ วิ่งล่างเจ็ดรองศูนย์ยังไงก็ต้องเจ็ดครับเจ็ดกับศูนย์จะต้องมีมาตัวหนึ่งครับ นะเจ็ดอะไร เจ็ดอะไรเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดได้อ่าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดก็พอได้นะครับเห็นไหม ก็จะมีตัวนี้หนึ่งเจ็ด เพราะมันเด่นที่เจ็ดกับศูนย์อยู่แล้วนะสายนี้ก็เน้นเจ็ดหนึ่งก็แล้วกันนะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งได้ครับ ระหว่างศูนย์หนึ่งกับศูนย์เก้าด้วยนะครับนะมองดูตัวเลขเกิดกับพลิกล็อกแต่ถ้าเป็นศูนย์หนึ่งศูนย์เก้านี่สูตรก็จะหลุดไปสักสูตรสองสูตรเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นตัวที่ นี่แหละ เจ็ดสี่ เจ็ด เจ็ดสี่เม็ดเดียวนะครับที่ มองดูแล้วคือเข้าตาทุกอย่างนะครับเข้า เข้าทุกประตู <laughs> เข้าทุกประตูทุกสูตรนะครับก็ต้องเน้นที่เจ็ดสี่เม็ดเดียวอ่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับใครที่ตามเนาะ ฝากไว้พิจารณาสำหรับชุดล่างนะครับเดี๋ยววิเคราะห์ชุดบนวัดใจอีกทีหนึ่งก็คลิปน่าจะเป็นไลฟ์สดนะครับต่อจาก คลิปนี้น่าจะเป็นช่วงเย็นนะครับอ้าเออเมื่อวานเมื่อวานก็ <coughs> วันก่อนที่นะผมแปะลิงก์สินค้านะใครที่สนใจนะครับก็ได้นะครับเนาะ สั่งซื้อได้นะครับ กดที่ลิงก์สินค้าเลยนะครับอ่าก็คือตัวนี้ครับยาสีฟัน ไทยสมายนะครับ เอส พี สิบ เอส พี สิบ นะครับตัวนี้นะ ก็ เป็นหลอด ร้อยกรัมนะครับนะหลอดร้อยกรัมเนาะ ใช้ on Smile Bright นะครับผมรอยยิ้มสดใสเปล่งประกายไอ้ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องกลิ่นปากเหงือกอักเสบเสียวฟันขัดสีฟันนะครับตัวนี้ นะใช้ดี ตั้งแต่ครั้งแรกที่เริ่มใช้เลยนะครับเนาะไทยสมายต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับว่าไอ้คือกดเข้าไปอ่ะดูอ่าตรงสินค้าเนี่ยตรงคลิปผมมันจะมีตรงคำว่าดูสินค้านะกดตรงนั้นเลยนะครับแล้วก็เข้าไปดู ตรงเนี้ย คือยี่ห้ออื่นก็อาจจะคล้ายๆกันแต่ดูตรงเนี้ยไทยสมาย ที เอช เอ ไอ นะครับไทยสมายตรงเนี้ยนะ อ่ามันจะเป็นหลอดเก้าสิบเก้าบาทถ้าสั่งแพ็คคู่ก็คือ แพ็คคู่สองหลอดหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าตกหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคุ้มมากนะครับตัวนี้นะก็ช่วย โอ้เรื่อง การเสียวฟันหรือใครที่กินกาแฟอะไรพวกนี้นะครับนะช่วย ลดขัดสีฟันด้วยนะครับนะใช้ไปเรื่อยก็จะรู้สึกเองนะตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ก็ รู้สึกว่ากลิ่นปากก็ หายไปแล้ว ก็ อาการเสียวฟันอะไรก็ไม่มีนะครับนะ เนี่ย กดลิงก์ ในตรงใต้คลิปผมนั่นแหละได้เลยนะตรงตรงคลิปที่มันขึ้นมาดูสินค้านะใครถามว่าซื้อยังไงนะครับนะก็จะเป็นซื้อทาง Shopee นะครับนะกดเข้าไปก็ผมแปะลิงก์สินค้าตัวนี้ไว้นะครับเป็นลิงก์ทาง เป็นอันนั้นกับ Shopee นะครับเป็นลิงก์ที่ YouTube เขา ให้เราแปะลิงก์สินค้าได้นะครับผมนะทาง Shopee โอเคนะครับสำหรับ สินค้าก็ ฝากสนับสนุนด้วยนะครับนะเออค่ากาแฟ <laughs> ฝากสนับสนุนนิดนึงนะครับผมนะไทยสมายนะครับโอเคนะทีนี้ก็ ชุดวัดใจนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดล่างฟันเจ็ด ล่าง รองที่ศูนย์นะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับการลุ้นรัฐบาลไทยพรุ่งนี้สองพฤษภาคมซึ่งตรงกับวันศุกร์ เด่นวันศุกร์เจ็ด แปด เก้าครับ เด่นศุกร์นะครับจำไว้ดี เด่นศุกร์ เจ็ด แปด เก้าครับ ถ้ามีพลิกล็อกสันตโลจะต้องมีให้เห็นเจ็ด แปด เก้าครับเน้นเจ็ดครับ <laughs> ชุดฟันผม เจ็ดเม็ดเดียวครับผมวัดใจที่เจ็ดสี่ นะครับอ่ะ โชคดีนะครับสำหรับ คลิปนี้ สวัสดีครับ